สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 โดยโหมดที่เราเล่นจะเป็นโหมด Standard โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck Messiah
แล้วก็ของผมจะเป็นสาย Shiranui ครับผม
เราก็มาเริ่มเกมกันเลยแต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list ก่อน Stand Up Vanguard
私のターン、ドロー。
แต่น vanguard
อ๋อ ไปนี้น่าจะถูก ขอทิ้งเป็น ใบนี้แล้วกัน
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
ติด ตั้ง Energy และความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ติดตั้งเป็นเครสเมสยา
クレストをセット。
จบ turn
อุ้ย
ターンエンド。
เข้า turn ของฉันจั่ว
โอ้ย
スキル
ไพ่
ความสามารถเครสทำงาน
発動。
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังไม่ถึง
เอ๊ะทำงานนี่มันทำงานอะไรก่อน
ถ้าปลดล็อกการ์ดฝั่ง และเมื่อจบ turn จะปลดล็อกการ์ดในสนามของผู้เล่นทุกคน และการ์ดที่ถูกปลดล็อกของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะออกไปที่
เย้
bind zone แทน จะไม่อยู่ในสนาม
ติดตาม พวกแกขี้โกง skill ว่าถูก ride ถ้าคงเกรดศูนย์ทำงานจั่วการ์ดหนึ่งใบมาเริ่มหลังแล้วก็ skill เกรดหนึ่งมาลงสนามติดตั้งเครสและจั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่ เปิดหาของยังเลยเอาไว้ก่อนละกัน
อืม
อยากแห่ด้วย ยังไงดีนะ อ่าติดมังกรนินจานี่นะ ก็เริ่มกันเลยละกัน
เฮ้ย
อ้อ skill
ตอนนี้เลยเหรอ
มาลงช่อง rear guard
เฮ้ยใส่ตัวนี้โชรุจิ
เก็บ ใช่แล้วมันคือสหายจากเด็กนินจาของฉันเอง อีกอย่างพวกฉันคือนินจาปีศาจยังไงล่ะโจมตี
พวกแกมันทรยศ
เฮ้ย
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เขาเรียก
ダメージチェック。
รวมอุดมการณ์
ดาเมจเช็ค
ヒールトリガー。
ฮิลทริกเกอร์ เยี่ยมยอดเพิ่มพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
ฉันชอบจังหวะขี้โม้อย่างนี้อย่างเลย ไม่ขี้โม้นี่ มันเหมือนไม่เจอต่อโจมตี
เพราะว่าช่างมัน lucky man ไงล่ะไม่มีหรอกไม่ป้องกัน
ノーガード。
โอเค
อีฉันเลยอยากให้ critical trigger
ฉันประกาศที่จะเช็คเจอ
私のターン、ドロー。
นายขี้โม้
ดอร่อ ไว้
ライド。
เมื่อถูกทิ้งการ์ด จากมือ
スキル発動。
ใช้3 Energy จั่วหนึ่ง จากนั้นก็ขอ
コール。
เมื่อลงจากมือใช้ความสามารถของการ์ดใบนี้
スキル発動。
เอาการ์ดใน drop เราหนึ่งใบไปที่ใต้ deck ฉันขอเป็น ใบนี้ เป็นออเดอร์ของฉันจากนั้นก็ counter blast หนึ่งใบ ดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ด ฉันขอ เลือกเป็นใบนี้แล้วกัน
โอเค
อืม จากนั้นขอ มาตรงนี้
แรงซะจริง
battle โจมตี vanguard
อืม ป้องกัน
โอ้
23
Drive check ไม่มี trigger
แกขี้โม้ไม่ได้หรอก
อืมฉันจะยังไม่ขี้โม้ตอนนี้ละกันโจมตี vanguard
เป็นการตัดสินใจที่ดี ดังนั้น ที่จะรับความเสียใจนั่นเองไม่มีการ์ด
<laughs> โอเค
เฮ้ยคันเซนกาโด
จบ turn ความสามารถเครสทำงาน
<laughs> ทำงานทำไม
เราน่าจะเรียกแบบว่า <laughs> ไม่กด มาบังคับกดแล้ว
เอาละ ทิ้งเกรดสองใบนี้เพื่อไร สกิล เมื่อถูกทิ้งจากบนมือหรือถูก retire จากช่องการเดียน เอเนจีบลัสสามอิชิไมดอรอ แหมใครๆก็ชอบดอรอ
ใครอยากให้การ์ดก็มีแต่พวกเราเลยที่อยากให้การ์ดในมือเยอะๆไม่ใช่พวกเราแต่เป็นทุกคน
ถูกต้องแล้วเพราะ
โอ้
สกิลเมื่อสู่ช่องเรียกการ์ดเมื่อมีเครสชิรานุยเคาน์เตอร์บลัสอิชิไมดอรอ
เออจวนเยอะจังเลย
ไม่แน่นอนอยู่แล้ว เราจะไปยอมแพ้ลิงพระเจ้าได้ยังไงแล้ว
อืม
ผมจะยอมแพ้คนดีของผมได้ยังไง <chuckles>
โอ้โว้โว้โว้ เดี๋ยวรีบ รีบแผ่เลย
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่านายจะกาดข้างไหม แฟรงกี้คุง
เอาไปเลย ขอไปเยอะขนาดนี้ฉันขอไม่ป้องกัน
เออตัดสินใจได้ดี
ฉันไม่อยากเสียการ์ดในมือเยอะมากกว่านี้
ที่จริงมันเป็นแผนอะนะพัฒนาวิทยากาศหนึ่งใบหรือน้อยกว่าเทคตัวหลังนี่จะทำงานยังไงล่ะ
อืม
Power Plus สื่อ
เอ๊ะแล้วก็เข้าโซจั่วด้วยไม่ป้องกัน
5,000 ใช่ เมื่อกี้นายมีเรียกาศสองใบมันเลยไม่ทำงานไงล่ะ
คริติคอนทริกเกอร์
อีขี้โม้ <chuckles>
<laughs> จี้พลังให้กับ vanguard
โอ้จะชนะยังไงนะ ยังกับบอท เลทเกม
บอร์ดต้นเจก็อย่างนี้อะ <laughs> บางเด็กนะ ไม่ใช่บางเด็กแต่เป็นบางตา
ไม่เป็นไร
เอ๊ะแต่ก็ตีเข้าอยู่นี่
ใช่แล้ว Power Plus 5,000เป็นคิดเผื่อไว้แล้วแฟรงกี้
อืม
ทุกขั้นทุกตอนเผื่อ trigger ให้นายโดยเฉพาะ
ฉันขอ ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เช็ค
Perfect Guard
ทิกเกอร์กุลา
ダメージチェック。
ไม่มี
โอเค คิวทำงาน เข้าโซ
เฮ้ยแทบไม่เสียมือเลยที่ตัวที่คอมาสองใบตรงนั้น
私のターン、ドロー。
แน่นอน
รอ
ขอมาเทรด
ライド。
ไว้ ใช้3 Energy
スキル発動。
บายแล้วก็จัว แล้วก็
コール。
เอ๊ะ
ผ่าน
スキル発動。
ไม่ได้จัวดีกว่าเอาการที่ทิ้งขึ้นมือ แล้วก็เอานี้กลับเข้าใต้ deck Counter Blast ดูการ์ด5ใบมาสุด เลือกใบนี้ แล้วก็ ขอ
ペリオルコール。
ถ้ามันนำขึ้นมือได้คงเอาขึ้นมือไปแล้วสินะ
ใช่แล้ว โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
คิดว่าแค่10,000เดียวแล้วจะให้อย่างนั้นน่ะ นายดูถูกฉันมากไปแฟรงกี้กล้วยหอมปรุง
อืม อืม เลย
ตาเซป ฉันจะให้แวนนายตีเข้าเป็นกรณีพิเศษก็ได้นะ
vanguard にアタック。
เฮ้ยงั้นเอา Critical Trigger ไปเลยโจมตี vanguard
แกจะขี้โม้ขนาดนั้นก็มาเถอะ
ドライブチェック。
ได้เช็ค
よし、ドロートリガー。
ใบที่หนึ่ง draw trigger ฉันขอเพิ่มโอ้ยกระตุกไหมนะ เพิ่มอะไรให้กับ rear guard ใบขวา
パワープラス。ドライブチェック。
drive check ไม่มี trigger
นั่นมันยูนิไลท์เองงั้นเหรอ
จู่ๆก็หน่วงเฉยเลยไม่นะ โอ้ perfect guard ใบที่สองใบที่สามอยู่ในมือ โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ฉันเกลียดเด็กเส้นดีของเธอจริง
ถ้าตก dam ไปเยอะๆก็ดีเหมือนกัน
ฉันขอกันตอนนี้ฉันยังกันได้แล้วกัน <chuckles>
ถ้าจะ stride ตาหน้าได้แล้วก็ <laughs> นายจะโดนฉันแห่แน่
ターンエンド。
แต่นายจะโดนฉันแห่ตานี้ก่อนนะ
スキル発動。
เฟสทำงาน
ฉันรู้สึกได้ว่ามีคนโดนชี้ไฮ โอเคที่เป็นเกรดสามทิ้งไตร
อืม
เอาไปเทละนุ้ย
ได้ถูกใบซะด้วย
แน่นอน สกิลเกรดสองทำงาน
ว่าแต่ฉันจะได้ stride ไหมเนี่ยไม่ใช่ฉันตายตานี้นะ
โอ้ยมือทั้ง10ใบฮัลโหลเอาอะไรมาตายโซชาร์จหนึ่งใบ
เผื่อขี้โม
ลุกให้
เฮ้ย คอตรงไหนก็ได้เหรอ
เฮ้ยหลังแวนไปสิ
ペリオルコール。
ตรงนี้เลย
<chuckles> พลังบวก5,000 skill เมื่อถูก ทิ้งเมื่อไร้เกรด3ตัวการ์ดหนึ่งใบ มาเริ่มกันเถอะ
มาฉันพร้อมแล้ว
ยุคสมัยของเกรด4นะฮะ Stride Generation
ยุคสมัยที่เฉิดฉาย
Stride skill ฮัสโด
<laughs> เอ
パワープラス。
Power Plus <chuckles> โจมตี vanguard
อืม ไม่ป้องกันเอ๊ะจะกดเทคอะไรไหม
ไม่อะ
อ๋อเป็นสกิไม่ป้องกัน
ノーガード。
จะเล่นแบบบาสเดียวม้วนเดียวจบ
ダメージチェック。
วะไม่มี
อาด้า
แย่ละ ชิบหาย
skill น้องจะเด้งขึ้นมือนะจ๊ะ เอาล่ะการโจมตีนั้นคือครั้งที่หนึ่ง อ๋อ
โอ้โห
นายถึงเวลา
วาลีน่าเอ๊ะไม่ใช่เอ็กซ์เพเรีย
เอ็กพิเรีย อีสปิริตฉันเลย
โซบาสสแตนแล้วก็เพิ่ม5,000ถ้าเป็นการโจมตี
งั้นรอบนี้เอาแค่หนอๆไปก่อนแล้วกันนะแฟรงกี้กู
อืม
เอาอะไรลงไปเล่นดีนะ
ต้องกดเทคแวนนะไหมล่ะ
ใช่ฉันเหลือบาร์ก็กดเทคแวนนี่แหละ
ถ้าฉันดับเมจเช็คเจอฮิวฉันก็จะสามารถต่อชีวิตไปได้
ยากหน่อยนะอนุบาลหนึ่งหงายจีโซนหนึ่ง ต่อหนึ่งจีโซนที่หงายแถวหน้าบวก5,000ทำการชี้ไฮหนึ่งตัว
อ่า
ไล่โจมตี vanguard
ไม่เว้ยตีเสร็จก็จะถูกรีไทายด้วย
ノーガード。
ไม่ป้องกัน
ถูก
ダメージチェック。
อย่า โอ้ยชิบหายแล้ว
<chuckles> นายกำลังจะโดน <chuckles>
เฮียไม่เจอ trigger เลย
ปึ๊บ แล้วก็หายไปซะ
เมื่อเข้าสู่ช่องการเดียนจากมือ
ไง
เฮ้ย
โทษด้วยนะที่มันต้องไปจากมือเนี่ย แบทเทิล
อ่ะ แย่สุด
เอ็กซ์พีเรียนที่ไม่ได้รับบูตโจมตี vanguard เขาหมื่น
ๆอย่างน้อยขอทริกก็ดีแต่มันไม่ออกเลยสงสัยโควตาหมดแล้วป้องกัน
ガード。
พอเหอะแกออกมาสามใบแล้วฮัลโหล3/5นะ vanguard โจมตี 33,000 skill Experience ทำงาน ด้วยการ soul blast หนึ่งใบ เมื่อ vanguard โจมตีลุกมันขึ้นมา แน่
Perfect Guard
ฉันมี Triple Drive
キル発動。
ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบขอทิ้งเป็นใบนี้แล้วกัน
完全ガード。
Twin Drive First Check
โอ้โห
Get Critical Trigger ส่งผลทั้งหมดให้
เชีย
Experience
อ่า
เอาละ Second Check
โอ้โห
Get Draw Trigger
double trigger
อีกข้างเอาไป อีก 10,000เอาละอีกอันนึง
ไม่มี มือเก้าใบสอง damage เอาไปสู้เนี่ย
<laughs> สิ้นหวัง
แย่แล้ว
ก่อนจะสนมือฉัน สนว่าจะรอดไหมก่อน
20,000
ขอ 25,000
เฮียจะไม่ได้ stride จริงๆอ่ะเนี่ย เฮียแทบหมดมือแทบหมดมือเลย
<laughs>
จบแล้วเกมนี้
ガード。
จะบอกว่ายังไม่จบหรอกนะ พระเจ้าคุงกับเด็กที่โกงที่สุดขนาดนี้ แกท้าทายผิดคนแล้วอิบูกิ
ไอเด็กไอเด็กที่ติด tier หนึ่งในเกมตอนนี้
<laughs>
โอ้ยเฮียไม่พอ
ตายซะ
ไม่พอ
ノーガード。ダメージチェック。
พระเจ้านะเขาค้างเราไว้หรอกนี่
いい vanguard ファイトでした。
ตายซะพระเจ้า <chuckles> กัชชาเป็น duel ที่สนุกมากๆเลย
ไม่สนุกเลยรอบนี้ไม่สนุกสุด
<laughs>
ไว้เจอกันประดาครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย